สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ เราจะทำเมนู ผัดกระเพราหมูสามชั้น นี่คือเครื่องปรุงนะคะ ในเครื่องปรุงก็จะมีซอสหอยนางรม มีซอสฝาเขียวน้ำปลา น้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วนี่พริกขี้หนูบุบนะคะ ทุบบุบบุบแล้วก็กระเทียมทุบบุบนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำไว้ด้วยค่ะสำหรับให้มีความคลุกคลิกนะคะ ในการผัด เวลารับประทานกับข้าวสวยร้อนๆจะได้อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ เครื่องปรุงก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะกะเพราเนี่ยกะเพราล้วนๆนะคะ เก็บมาจากพื้นที่ธรรมชาตินะคะ พื้นที่เลือกสวนไร่นาของเกษตรกรนะคะ ไม่มีสารเคมีใดๆเจือปนค่ะ แค่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนำมาปรุงอาหารเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้เราก็เอาน้ำมันใส่กระทะตั้งเตาแล้วนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ แล้วเอาทั้งพริกขี้หนูกระเทียมสับลงไปคั่วนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ พอหอมได้ที่ก็เอาหมูสามชั้นของเรา มาผัดเจียวรวมกันนะคะ เนี่ยค่ะ ลงไปแล้วหมูสามชั้นของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะรวนให้สุก เกือบสุกพอเกือบสุกก็จะเอาเครื่องปรุงตามลงไปนะคะรอสักครู่ค่ะ ตอนนี้หมูสามชั้นของเราก็เริ่มจะใกล้สุกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หมูของเราสุกดีแล้วนะคะ ชิมรสชาติแล้วอร่อยมาก สิ่งที่เราจะใส่ผัดลงไปก็คือ ใบกะเพราค่ะ นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยทั้งหมดนะคะ เพื่อให้ได้ความหอมรสชาติความอร่อยกลิ่นหอมระเหยที่อยู่ในใบกะเพราก็กำลังออกมาโชยกลิ่นเลยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะรอให้ใบกะเพราสลบค่ะ ว้าว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอจัดใส่จานค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ กับเมนูผัดกะเพราหมูสามชั้น ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ